ขณะนี้เราเดินทางมาถึง รามอินทราแล้วนะคะ ขณะนี้กำลังวนหาที่จอดรถนะคะ เราอยู่กันที่แฟชั่นไอส์แลนด์ค่ะ เวทีอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าศูนย์การค้าเลย ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ที่จอดรถตรงไหนยังไง ได้ที่จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ฝั่งแฟชั่นค่ะ แต่ว่า อ่าตรงข้ามกับโฮมโปรแล้วก็ไม่ไกลจากถนนใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเดินออกไปหน้าห้างเลยนะคะ เพราะว่างานจัดอยู่ที่หน้าห้าง ต้องขอบคุณ เจ้าของรถ เมื่อกี้ด้วยนะคะ พอเข้ามาถึงแล้วเขาก็โบกมือว่าเดี๋ยวเขาจะออกเนี่ยค่ะ เราก็เลยจอดรอ ตรงนี้เป็นตลาดนะคะ เดี๋ยวเรา เดินไปหน้าเวทีกันค่ะ